ทำไมหุ้นกู้เครดิตสวิสมูลค่า หก แสนล้านถึงกลายเป็น 0 ในพริบตา ตามปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยเราก็จะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้นะคะ ซึ่งผลตอบแทนที่จะได้รับเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของดอกเบี้ย รวมไปถึงเงินต้นที่จะคืนมาเมื่อเราถือหุ้นกู้นั้นๆเนี่ยครบตามกำหนดอายุใช่ไหมคะ แต่เจ้าหนี้ที่ลงทุนในหุ้นกู้ของธนาคารเครดิตสวิสประเภท เอ ที วัน มูลค่า หก แสนล้านบาทนั้น วันนี้หุ้นกู้นั้นมีมูลค่าเท่ากับศูนย์ทันทีที่ UBS ตัดสินใจซื้อกิจการเครดิตสวิสหุ้นกู้ เอ ที วัน คืออะไร แล้วทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ในธุรกิจธนาคารนะคะ เขาจะมีข้อกำหนดไว้ค่ะว่าธนาคารจะดำเนินกิจการได้นั้นเนี่ยนะคะ จะต้องมีเงินกองทุนนะคะ เพื่อที่จะไว้รองรับกับความเสี่ยงที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งเงินกองทุนของธนาคารนั้นก็แบ่งออกได้เป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกเนี่ยนะคะ ก็คือเงินกองทุนขั้นที่หนึ่ง หรือว่า Tier วัน ซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็จะคือส่วนของผู้ถือหุ้นของธนาคารนั้นๆ ส่วนส่วนที่สองก็คือเงินกองทุนขั้นที่สอง หรือว่า Tier ทู ค่ะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตราสารหนี้ อย่างเช่นหุ้นกู้ที่ธนาคารออกมาเพื่อที่จะยืมเงินเข้ามาใช้ในกิจการธนาคารนะคะ แต่ทีนี้ค่ะมันมีหุ้นกู้อีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์หรือว่า perpetual bond นะคะ ที่ชื่อว่าชั่วนิรันดร์เนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้มีกำหนดที่จะคืนเงินต้นมา บางครั้งนะคะหุ้นกู้ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ถูกเรียกว่าหุ้นกู้ที่มีลักษณะคล้ายทุน และด้วยความที่มีลักษณะคล้ายทุนแบบนี้นะคะทำให้เงินทุนที่ได้รับมาจากการออกหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์ประเภทนี้เนี่ยถูกจัดลำดับนะคะอยู่ในสัดส่วนเงินกองทุนขั้นที่หนึ่งหรือเรียกกันว่า additional tier วัน หรือ เอ ที วัน ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจกันนั่นเอง โดยหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์ที่ออกโดยธนาคารนี้นะคะจะมีชื่อเรียกเต็มๆว่า Contingent Convertible Bond หรือว่า CoCo Bond ค่ะ โดยข้อกำหนดของ CoCo Bond เนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ สาม อย่างหลักๆด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือไม่มีกำหนดว่าจะไถ่ถอนคืน หรือว่าจะคืนเงินต้นส่วนนี้เมื่อไหร่นะคะ และนี่คือที่มาของคำว่าชั่วนิรันดร์นั่นเองส่วนข้อที่สองก็คือให้อัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงเพื่อจูงใจแล้วก็ชดเชยให้กับผู้ถือหุ้นกู้ที่ต้องถือหุ้นกู้ประเภทนี้เป็นระยะเวลาที่นาน ข้อสามค่ะ เป็นตราสารหนี้ที่สามารถแปลงสภาพตัวเองเป็นทุนได้โดยอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุการณ์พิเศษขึ้นนะคะ เหตุการณ์พิเศษนั้นจะมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นกรณีที่ธนาคารเนี่ยมีเงินกองทุนลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ทีนี้ค่ะย้อนกลับมาที่กรณีของ Credit Suisse นะคะที่ก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะโครงสร้างเงินกองทุนของธนาคาร Credit Suisse เนี่ยแบ่งออกได้เป็นดังนี้ค่ะส่วนแรกก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นปกตินะคะส่วนที่สองก็คือส่วนของหุ้นกู้ที่มีลักษณะคล้ายทุนอย่าง เอ ที วัน และส่วนที่สามเนี่ยนะคะก็คือส่วนของหนี้ประเภทอื่นๆซึ่งก็รวมไปถึงหุ้นกู้ประเภทอื่นๆที่ออกโดยธนาคาร Credit Suisse นั่นเอง และตามที่ทุกคนเข้าใจนะคะว่ากระบวนการทางธุรกิจปกติเนี่ยหากเกิดเหตุการณ์ที่มีปัญหากับธุรกิจนั้นๆแล้วจำเป็นที่จะต้องแจกจ่ายนะคะเงินหรือว่าสินทรัพย์ในกิจการนั้นๆให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องคนที่จะได้รับก่อนเลยเนี่ยก็คือต้องอยู่ในสถานะเจ้าหนี้อยู่แล้วเราค่อยเป็นผู้ถือหุ้นใช่ไหมคะดังนั้นนะคะลำดับการได้เงินที่ควรจะเป็นของฝั่งธนาคารเครดิตสวิสเวลาที่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นเนี่ยก็ควรจะเป็นเจ้าหนี้รายอื่นๆนะคะที่เครดิตสวิสเนี่ยเขาไปกู้ยืมเงินเอาไว้อันเนี้ยควรที่จะได้รับการชดเชยก่อนนะคะส่วนกลุ่มที่สองรองลงมาก็ควรจะเป็นผู้ถือหุ้นกู้ เอ ที วัน และส่วนสุดท้ายเนี่ยค่อยเป็นผู้ถือหุ้นทีนี้ค่ะวันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็คือธนาคารกลางสวิสเนี่ยเขามาช่วยเจรจาให้ UBS เนี่ยเข้าไปซื้อกิจการธนาคารเครดิตสวิสด้วยมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทณวันนั้นเนี่ยนะคะเมื่อคำนวณดูถึงเงินกองทุนของธนาคารเครดิตสวิสเนี่ยกลับพบว่าเงินกองทุนของเครดิตสวิสในเวลานั้นลดลงมาต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้อย่างไรก็ตามค่ะจำได้ไหมคะว่าเครดิตสวิสนั้นยังมีหุ้นกู้ประเภท เอ ที วัน มูลค่า หกแสนล้านบาทถืออยู่ในมือนะคะประเด็นของเรื่องนี้มันก็เลยเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าพอเข้าไปดูในหนังสือชี้ชวนในการชวนให้ลงทุนหุ้นกู้ เอ ที วัน ประเภทนี้เนี่ยมันดันมี clause หนึ่งนะคะที่ระบุไว้ว่าหน่วยงานกำกับดูแลการเงินของสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าฟินมาอาจไม่จำเป็นต้องทำตามลำดับความสำคัญของทุนได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อความตรงนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่า เครดิตสวิสนั้นนะคะมีสิทธิ์ค่ะที่จะแปลงหุ้นกู้ เอ ที วัน ตรงนี้ให้กลายเป็นทุนได้ทันทีแล้วสลับลำดับนะคะโดยใช้ทุนตรงนี้ตัดหนี้ศูนย์นะคะเพื่อที่จะเอาเงิน เอ ที วัน ที่มีมูลค่า หกแสนล้านบาทมานับเป็นส่วนหนึ่งของกองทุนสำรองของธนาคารเครดิตสวิสค่ะ แน่นอนนะคะว่าพอเหตุการณ์ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะคนที่ขาดทุนที่สุดของเรื่องนี้เนี่ยก็คือคนที่ถือหุ้นกู้ประเภท เอ ที วัน เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนี้สินอื่นๆของ เครดิตสวิส เนี่ยก็ยังอยู่นะคะในขณะที่ฝั่งของผู้ถือหุ้นเองพอ UBS เข้ามาทำการซื้อกิจการแล้วก็เกิดการ swap หุ้นแล้วผู้ถือหุ้นเดิมของ เครดิตสวิส เนี่ยก็จะได้หุ้นของ UBS กลับไปนะคะถึงแม้ว่ามูลค่านั้นจะลดลงมาต่ำมากแล้วก็ตามแต่อย่างไรก็ดีก็ยังไม่เหลือศูนย์เหมือนกับผู้ถือหุ้นกู้ประเภท เอ ที วัน ที่ไม่เหลืออะไรเลยคำถามก็คือว่าความไม่แฟร์ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยทำไมทางการสวิสเขาถึงยอมให้มันออกมาเป็นรูปการนี้ได้นะคะสาเหตุหลักๆเนี่ยที่เขาว่ากันก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปดูโครงสร้างของผู้ถือหุ้นจะพบว่าคนที่ถือหุ้นกู้ประเภท เอ ที วัน ส่วนใหญ่ของธนาคารเครดิตสวิสนั้นก็คือบรรดานักลงทุนสถาบันพวกกองทุนทั้งหลายนะคะในขณะที่ผู้ถือหุ้นทั่วไปของธนาคารเครดิตสวิสนั้นเนี่ยก็คือรายย่อยนักลงทุนส่วนบุคคลอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะพอประเมินเอาผลกระทบทุกส่วนเข้ามาด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะการที่จะแก้ปัญหาให้ธนาคารเครดิตสวิสนั้นไปต่อได้เนี่ยโดยที่ไม่ผิดกฎหมายมันก็เลยเหลือเป็นแค่หนทางเดียวแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่ธนาคารกลางสวิสนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจทำถึงแม้ว่าการตัดสินใจแบบนี้จะสร้างความไม่พอใจให้กับนักลงทุนสถาบันจำนวนมากก็ตามบทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็คงต้องกล่าวว่าตามที่เราเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้ยินกันบ่อยๆนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนและจากตัวอย่างจริงที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นตัว confirm ค่ะว่าเราในฐานะที่เป็นนักลงทุนจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ต้องทำความเข้าใจเงื่อนไขผลตอบแทนทุกเงื่อนไขให้เข้าใจอย่างแท้จริงไม่เช่นนั้นในบางเงื่อนไขที่อาจเกิดขึ้นได้แบบนี้อาจจะทำให้เงินของเราหายไปเท่ากับศูนย์ในพริบตาได้เช่นกัน
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย